ปตท.ลงทุนในธุรกิจแห่งอนาคต แล้วคนไทยจะได้อะไร ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นได้นะคะว่าปตท.บริษัทพลังงานแห่งชาติ วางแผนที่จะรุกเข้าสู่ธุรกิจพลังงานแห่งอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการก้าวเข้าสู่การเป็นแหล่งซื้อก๊าซธรรมชาติ แทนที่จะเป็นเพียงผู้ผลิต รวมถึงการ disrupt ตัวเองเพื่อรุกเข้าสู่ธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจร คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วคนไทยจะได้อะไรจากเรื่องนี้ ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit เป็นที่รู้กันนะคะว่าในปัจจุบันนั้นโลกของเรากำลังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนผ่านทางพลังงานค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าพลังงานแห่งอนาคตที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ตรงนี้ก็คือพลังงานสะอาด แต่ก่อนหน้าที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้ โดยเฉพาะประเทศไทย เรายังคงต้องมี transition fuel หรือเชื้อเพลิงในช่วงรอยต่ออีกหลายปี เพื่อที่จะรอความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานสำหรับพลังงานสะอาดทั้งประเทศ โดย transition fuel ที่ว่านั้นก็คือก๊าซธรรมชาติ ที่ประเทศไทยนั้นมีความเชี่ยวชาญในการผลิตเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ปตท.นั้นจึงมองว่าประเทศไทยของเรามีศักยภาพมากพอที่จะก้าวข้ามการเป็นเพียงแค่ผู้ผลิตไปเป็นศูนย์การซื้อขายก๊าซ LNG ในระดับภูมิภาคค่ะ จึงได้มีการกำหนดเป้าหมายใหม่เพื่อเพิ่มปริมาณการนำเข้า LNG เป็น 9 ล้านตันต่อปี ภายในปี 2573 บวกกับการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน รวมถึงความพร้อมในการก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์ซื้อขายระดับภูมิภาค ซึ่งที่ผ่านมาปตท.ก็ได้เริ่มดำเนินการไปหลายโครงการแล้ว อย่างเช่น LNG Reloading Cargo ครั้งแรกไปยังประเทศญี่ปุ่น การส่งออก LNG ทางรถยนต์ไปประเทศกัมพูชา และการส่งออก LNG ทางเรือไปยังประเทศจีนในรูปแบบ ISO Tank Container ซึ่งต้องบอกนะคะว่าโครงการทั้งหมดนี้ที่ได้เล่าให้ฟังกันไปนั้น ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยในระยะยาว เพราะหากเรามาประเมินเป็นมูลค่าทั้งทางตรงและทางอ้อม จะสูงกว่า 165,000 ล้านบาท และมีการเพิ่มอัตราการจ้างงานในประเทศไทยไม่ต่ำกว่าปีละ 16,000 ราย นอกจากนี้นะคะ ปตท.นั้นยังได้มีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานอย่าง LNG Receiving Terminal เพื่อที่จะรองรับความต้องการใช้ก๊าซที่เพิ่มสูงขึ้นในประเทศไทย และเป็นการสร้างความมั่นคงทางพลังงานไฟฟ้าของประเทศในอนาคต รวมถึงมีความพร้อมในการเป็นศูนย์กลางการซื้อขายก๊าซธรรมชาติเหลวในภูมิภาคอาเซียน หรือ Regional LNG Hub ตามนโยบายของภาครัฐ นอกจากการรุกเข้าสู่ธุรกิจพลังงานในยุคเปลี่ยนผ่านแบบเต็มรูปแบบแล้ว ปตท.ยังได้มีการลงทุนในกลุ่มธุรกิจ EV Value Chain เพื่อเป็นการรุกเข้าสู่พลังงานแห่งอนาคตแบบเต็มรูปแบบ โดยการลงทุนนี้นะคะจะครอบคลุมตั้งแต่ธุรกิจผลิตและประกอบยานยนต์ไฟฟ้า โดย Horizon Plus ให้บริการ EV Charger และ EV Charging Station ภายใต้แบรนด์ On Ion รวมถึง EVMe Digital Platform ให้บริการรถ EV แบบครบวงจรในรูปแบบ Subscription ตลอดจนการจัดตั้งแพลตฟอร์มสถานีสลับแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบไม่ต้องรอชาร์จ หรือ Swap and Go บวกกับการพัฒนา G-Box for Residential ระบบกักเก็บพลังงานสำหรับที่พักอาศัย ภายใต้แบรนด์ G-Cell ซึ่งพัฒนาโดย Nuovo Plus ทั้งหมดนี้เพื่อให้เป็น Ecosystem สำหรับรองรับการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย รวมไปถึงการลงทุนเพื่อขยายธุรกิจไฟฟ้าในต่างประเทศ จากพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม และโรงไฟฟ้าโซลาร์ในไต้หวันเพื่อการเติบโต จากทั้งหมดที่กล่าวมานี้จะเห็นได้นะคะว่า ปตท.พร้อมแล้วสำหรับการเข้าสู่พลังงานยุคใหม่ที่ต่างไปจากเดิม ดูเหมือนกับว่านอกจากบริษัทจะวางแผนการเติบโตไปกับมันแล้ว ผู้บริโภคชาวไทย ธุรกิจไทย รวมไปถึงแรงงานในบ้านเรา ก็น่าจะได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้ไม่น้อยเลยทีเดียว
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย